สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk นำเสนอรถเก๋งราคาประหยัดให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นยุคที่รถน้ำมันราคาถูกมากเลยนะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ยโหราคาถูกมากๆทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อไปใช้อยู่นะคะ ซื้อช่วงนี้น่าจะดีกับตัวท่านเองด้วยนะคะ รถเก๋งโตโยต้ายาริสค่ะ รถปี 09 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ออโต้ค่ะ สีฟ้านะคะ เลขไมล์ 181,000 โล รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูค่ะ ราคา 138,000 บาท รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพดีพร้อมขับใช้งานกันได้เลยค่ะ เล่มทะเบียนมีให้ครบพร้อมโอนค่ะทุกท่าน ไม่แก๊สนะคะ รถสวยๆ พร้อมขับพร้อมใช้ ราคา 138,000 บาทนะคะ ดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพารักษ์ 114 โทรสอบถามเพื่อความชัดเจนและนัดวันเวลานะคะ ติดต่อโทรคุยโดยตรงกับผู้ขาย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านสำหรับในเวลานี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ